ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดี
Chegou a hora,
น้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับก็มีข่าวหลุดจากเซิร์ฟนอกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ก็ไปหาข้อมูลนะครับมาเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อมูลอ่าฉลอง สี่ ปี Free Fire นั่นเองว่าจะมีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างแล้วก็มีของแจกอะไรเข้ามาบ้างนั่นเองก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบให้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็เดี๋ยวพี่ขออธิบายในส่วนกิจกรรมโทเค็นตรงนี้ก่อนนะครับโทเค็นดาวสีเหลืองเนี่ยนะครับก็คือพี่ทำคลิปไปเมื่อวานนะก็คือตอนนี้เนี่ยก็คือยังไม่แก้บั๊กนะครับเกมจะแก้บั๊กในวันที่ สี่ สิงหาคมนะครับถึงวันที่ สิบเอ็ดนะครับผมสิงหาคมนั่นเองนะครับกิจกรรมจะยืดไปถึงวันที่ สิบเอ็ด เลยนะครับจะสามารถจะสามารถแลกได้เนี่ยถึงวันที่ สิบเอ็ด เลยนะครับสำหรับโทเค็นตรงนี้นะครับผมก็คือไม่รู้ว่าจะคูณสามยาวๆเลยหรือเปล่านะครับแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยน่าจะคูณสาม สองวันนี้เนาะสำหรับโทเค็นดาวสีเหลืองนะครับโทเค็นตรงนี้นะครับตอนนี้ก็คือยังบั๊กอยู่นะครับใครที่เล่นอยู่เนี่ยเหมือนพี่แหละนะครับบั๊กอยู่เหมือนกันนะครับผมตอนเนี้ยนะครับถ้ามันหายบั๊กแล้วเนี่ยก็คือเก็บตามเวลาได้ปกติเลยนะครับตอนนี้พี่ก็ยังแลกไม่ได้เหมือนกันนะครับขาดอีกห้าโทเค็นเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวรอเก็บวันที่วันที่สี่แล้วกันนะครับผมแล้วเรารอวันที่สี่แล้วกันนะครับทีนี้มาดูในส่วนกิจกรรมสายฟรีที่เข้ามาใหม่ล่าสุดก็จะมีในส่วนกิจกรรมเล่นห้ามันเต็มสูบนะครับก็คือเล่นห้าเกมเนี่ยเล่นครบห้าเกมหมวดไหนก็ได้นะครับเราจะได้รับในส่วนกระเป๋า แม็กลาเรน Racing ฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยในส่วนกระเป๋าตัวนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็มีอะไรหรือเปล่าแล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่มีให้กดจองนะครับผมอ่ะ <coughs> มีให้กดจองก็จะเป็นตัวนี้เป็นกิจกรรมเตรียมล็อกพร้อมรับไอเทมนั่นเองนะครับก็จะเป็นกิจกรรม จองตั๋วนะครับสี่ใบฟรีๆเนี่ยนะครับเพื่อจะรอเปิดตัวในส่วนกิจกรรมฉลอง สี่ปี Free Fire นั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรมนี้นะก็เหมือนทุกๆกิจกรรมต้องมีการเปิดจองตั๋วก่อนนั่นเองนะเพื่อรับฟรีๆนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับ <coughs> กิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็มีในส่วนตู้สุ่มกาชาห้าเหรียญนะครับที่มีก็เป็น skin รถแมคลาเรนนะครับสอง skin ด้วยกันนะครับที่เข้ามาในส่วนตู้สุ่มกาชาห้าเหรียญนี้ตรงนี้เลยนะครับใครที่อยากสุ่มก็มาสุ่มกันได้เลยนะครับนี่มีสอง skin ตามนี้นี่นะครับค่า stat ก็อ่านได้ตามนี้เลยหมุนตัวนี้ได้เลยเนี่ยเห็นไหมอ่าประมาณนี้เลยนะครับครบห้าโทเค็นก็สามารถแลกได้สอง skin เลยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมที่หลุดออกมานะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างว่าจะมีของฟรีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็อัปเดตตู้โกใหม่เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ พี เจ สปิน ดอท คอม นั่นเองนะครับตอนนี้ ก็คือมีโปรโมชั่นพิเศษคือเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปรับฟรีๆคูณสองนะครับผมรับอีก ห้าร้อย บาทฟรีๆเลยนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับลิงก์สุ่มลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาแล้วกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่กดเข้าไปแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับอ่าจากนั้นก็รอสักครู่นะครับผมโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกกันนะครับผมแล้วก็กดมาที่ตรงนี้นี่เติมเครดิตหรือเติมเงินนั่นเองนะครับแล้วก็โอน wallet ไปที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม สามนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์อ่า True Wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนนะครับตามงบน้องเลยแต่พี่แนะนำก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับเราจะได้ฟรีๆห้าร้อยบาทเลยนะครับหรือ หนึ่งพัน เราจะได้ฟรีๆ หนึ่งพัน บาทเลยนะพอโอนเสร็จก็ กดตรวจสอบยอดได้เลยนะครับเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับผมอ่ะโอเคนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงกันนะครับตัวนี้ก็คือเขาบอกว่าสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในกรงล้อ พี เค สปินเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีให้วัดกันสองอย่างเลยนะครับก็คือเครดิตนะครับแล้วก็ ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองนะครับหมุนรอบละยี่สิบเครดิตนะครับไปเราไปดูรอบแรกกันเลยนะครับว่าจะออกเลยหรือเปล่านะครับผมสำหรับรอบแรกนะครับผมโอ้โห เกลือเรียบร้อย รับไปสิบเครดิตขาดทุนไปสิบเครดิตครับผมมาไปต่อ <coughs> มามาเรียบร้อยครับผมพี่ได้รับเรียบร้อย นี่ยินดีด้วยคุณรับ ไอ ดี ท่าปักธงครับผมรับเรียบร้อยนะครับผมจากนั้นก็กด ตกลงไปได้เลยนะครับแล้วก็กดมาที่หน้าแรกนะครับผมแล้วก็กดไปที่ตรงนี้นี่ติดต่อตรงนี้เลยนะครับมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองเขาจะส่งให้ภายในห้านาทีเลยนะครับผมลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับฟรีๆห้าร้อยบาทเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับผมอ่ะโอเคนะครับไปเรามาดูกันเลยนะครับผม อ่ะเรามาดูในส่วนแบนเนอร์แรกกันดีกว่านะครับก็คือแบนเนอร์หลุดมาจากเซิร์ฟนอกเลยนะครับตอนนี้ก็คือเป็นกิจกรรมเดียวกันเลยเนี่ยเห็นไหมวันที่ยี่สิบแปดสิงหานั่นเองเป็นกิจกรรมเฉลิมฉลองนะครับครบรอบสี่ปี Free Fire นั่นเองก็จะมีชุดสองชุดนี่ไม่รู้ว่าชุดไหนฟรีนะครับแต่ว่ามีชุดฟรีแน่นอนนะครับสำหรับชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงนี่เองนะครับผมก็จะมีกิจกรรมให้เล่นนะครับเป็นกิจกรรมเหมือนที่ผ่านมาฉลองสามปีอ่ะที่ให้สะสมโทเค็นหรือเป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างนะครับเพื่อจะรับชุดฟรีๆนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นชุดที่หลุดออกมานะครับก็จะมีชุดผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนั่นเองนะครับบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะสำหรับชุดนี้นะครับก็มีอีกเซิร์ฟหนึ่งที่ยืนยันเหมือนกันนะครับนี่เป็นเซิร์ฟนอกเหมือนกันเลยนะครับพี่ก็นำมาสองเซิร์ฟเลยก็คือยืนยันทั้งสองเซิร์ฟนะครับสำหรับแบนเนอร์ตัวนี้นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนตู้โกบ้างนะครับที่จะหลุดออกมานะครับนี่นะครับเป็นชุดโกรอยัลนั่นเองนะครับนี่นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับผมเร็วๆนี้แน่นอนนะครับน่าจะอยู่ใน patch ใหม่นะครับผมก็คือถ้าหมดตู้โกนี้แล้วนะครับก็จะอัปเดตเป็น patch ใหม่เลยนะครับผมประมาณนี้ตามที่เจมบอกทีนี้เรามาดูในส่วนหน้ากิจกรรมนะครับที่เป็นกิจกรรม ฉลอง Free Fire ครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับสำหรับหน้าตากิจกรรมนะครับก็จะมีแบบ เหมือนเวทีดีเจเลยนะครับผมเนี่ยก็จะมีอะไรนะอยู่ซ้ายมือก็จะมีให้ login นะครับผมนี่ login reward อะไรสักอย่างนะครับก็จะเป็นการ login รับของรางวัลนั่นเองนะครับรับฟรีๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนนะครับนี่ไอคอนตรงนี้เห็นไหมตัวหนังสือที่ยี่สิบเก้านะครับผมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมให้เข้าเล่นนะครับอันนี้ก็จะมีปาร์ตี้นะครับเหมือนเข้าร่วมเป็น ยังไงดูไลฟ์สดหรือว่า เชียร์อะไรสักอย่างนะครับหรือว่าเข้าไปเล่นกิจกรรมข้างในนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้ก็จะเป็น อ่า skin ปืนนะครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับผมอันนี้น่าจะมาในส่วน skin ปืนอัปเกรดก็ได้นะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับโคตรพรีเมียมนะพี่บอกเลยนะครับ ก็จะมาเป็นคู่แข่งกับลูกซองเขียวก็เป็นได้นะครับสำหรับลูกซองตัวนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับน่าจะเสียตังค์แน่นอนนะครับสำหรับ skin นี้นะครับสวยๆแบบนี้ไม่น่าจะเป็นของฟรีนะครับผมเนาะประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่อัปเดตในส่วน ประเทศไทยนะครับผมเนี่ยก็จะเป็น วิดีโอเปิดตัวนะครับในส่วน patch หน้านะครับก็จะมีอาวุธใหม่นะครับแล้วก็โหมด หนึ่ง วี หนึ่ง ให้ดวลกันนะครับแล้วก็ปรับ สมดุลอาวุธนั่นเองนะครับอาจจะ drop ลงหรือ up ขึ้นนะครับอันนี้ก็รออัปเดตทีนึงแล้วกันนะครับทีนี้ที่สังเกตนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้แบนเนอร์ตรงรูปป้ายตรงนี้นะครับผมในวิดีโอเนาะพี่ก็แคปมานะครับผมก็คือมันจะเป็นน่าจะเป็นตัวนี้แหละเป็นที่พี่เปิดวิดีโอให้ดูเมื่อกี้นะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนี่ยอ่าเป็นกิจกรรมฉลอง Free Fire ครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับในส่วนของ patch ใหม่แน่นอนนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่แล้วก็ วิดีโอหลุดภาพหลุดมาจากเซิร์ฟนอกนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ รับของฟรีในส่วนกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองส่วนตัวละครฟรีๆเนี่ยมีแจกแน่นอนนะครับสำหรับตัวละครฟรีๆในส่วนกิจกรรมครบรอบสี่ปีมีแจกแน่นอนพี่การันตีไว้ตรงนี้เลยนะครับอาจจะเป็นเช่าอาจจะมีถาวรก็รออัปเดตอีกทีนึงละกันนะพี่มาอัปเดตให้นะครับสำหรับถ้า patch หน้าเข้ามานะครับผมแต่ว่าเริ่มกิจกรรมเนี่ยก็คือวันที่น่าจะก่อนยี่สิบแปดไปนิดๆวันสองวันนะครับแต่วันที่ยี่สิบแปดก็คือเป็นวันที่เปิดกิจกรรมใหญ่เลยนะครับก็รอติดตามชมตอน ต่อไปกันได้เลยนะครับ
Chegou a hora,
ผม
solta o som.
โอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ